ทิวไผ่งาม เรามีแต่ความ สดใส ฉันมีชื่อ สา รายทุกวันนี้ขาย ขนม ส่วนตัวฉัน คนนี้ ชื่อสารพี เป็นน้อง อยากออกทีวี ทุกช่องความฝัน ของน้องไม่ล้ม เราก็ คอยช่วยพี่ฉัน อยู่ ทุกวัน ทุกวี จะขายดี หรือไม่ดีอย่าเอ่ยพาที ทับถม เราน้องพี่ สามสาวไม่ต้องเป็นข่าว สังคม โน้ตบุ๊กขอความเมตตา จากบรรดา แม่พ่อ โน้ตบุ๊กจะไม่ ย่อท้อ จะสานต่องานศิลป์ นาฏดนตรี เป็นทรัพย์ของชาติถือว่าเป็นศาสตร์ของแผ่นดิน 10 นิ้วน้อยๆอ่อนนุ่ม กราบทุกกลุ่ม FC คุณนายคุณนา ที่ฟังที่นี่ มาฟังหนูนี้อย่าเพิ่งแนง ข้าวของมันแพง หมดทุกประเภทแต่สอรามน้ำ ไม่แพง
ร้องไปลูก เออ
ถ้าหากไม่รักก็อย่าลืม หนูชื่อคุณปลื้มนะครับ มาส่งเสียง บอกให้ทราบสวัสดีครับ ผม วันนี้คุณปลื้มมาลอง หาฟังพี่น้องซื้อน้อง หนูคนซื่อชื่อว่าลาพ น ฝากเสียงอ่อนอ้อนอ่อนหวาน เสียงหนูไม่ดีพี่อย่ารำคาญฝากเสียงกลางวันหนูนี้ ช่วยเชียร์
เปิดกระโปรงกันแล้ว
ให้ถึง ที่สุด
เปิดกระโปรงเขาได้ยัง
ให้เหมือนป้าฝ้ายดูสดี ยังเล่นไม่คงอย่ามองข้าม ทำไม งดงามสง่า ฝากชื่อแต่เว้นแม่พ่ออย่าว่าช่วยเวทนา ตัวหนู ไม่ได้มาเลย ตกไว้ตกแบง ตั้งใจมาแสดง ให้ดู
ลูกหลานเยอะไปหมดเลย
ขอบคุณนะโสรามน้ำเพชรลิเกมีเกตกรุงเก่า ที่ให้ปลายฟ้าโชว์พาวกราบแทบเท้าทุกท่าน แม่หน้าใส ใจสวยฝากเชียร์หนูด้วยผักดัน
โอ้ย
หนูอยากจะเป็นศิลปิน
อยากเป็นกันหลายคนซะด้วย
หนูรักในศิลปะ แม่แม่ช่วยอุปการะ หนูหน่อยเถิดนะคุณท่าน หนูอยากเจร
น้องเฟลรับรางวัลลูก
ิญเดินตามรอยเหมือนกับพี่ปอยแบ่งปัน
ถือซะว่าเป็นการล่าช้าเลยนะคะ
แม่สาวรุ่นไว้คุกเคาะ แม่รูปร่าง ดูชอเลาะน่ารัก ใครๆก็อยากรักฉัน เพราะเกิดเป็นสาวเต็มตัว ก็อยากเป็นผัวเหมือนกัน
โอ้ พอฟังเลย
หรือยังเนี่ย
ร้องลิเกได้ก็ใจมี
ยังเหลืออีกหนึ่ง
ถ้าดู
คน
ลิเก ตัวเล็กๆฟังเสียงเด็กตีน้อย ร้องก็เก่งร้องไม่ไกล คุณป่าไม่จอยสุดเจ๋ง ถ้าเล่นไม่ดีลูกแย่อย่าด่า เพราะบอกเออยากมาเป็นเอ
โอ้
นั่นนะสิ
เลย ครบหรือยังเนี่ย
อะไรคะไอ้น้องอะไร อะไร อะไร
โอ้ เสียงดังฟังชัดซะด้วยเลย
ดังฟังชัดซะด้วย ก็บอกว่ามันคงอีกนานนะเนาะแบบว่ารอนานไปหน่อย
โอ้ย สงสัยจะอึดอัดแล้วครบหรือยังครบหรือยัง
โมโห อ่ะ
ครบแล้ว
นี่คนนี้เขาไม่ร้องเขาเน้นเต้น
คนนี้เขา เอาคนนี้เต้น
อ่ะ ฉากนี้
ปาเกตออกแล้ว
อ้าวไอ้หนูข ไปแล้วเฮ้ย ว้าว
เอาล่ะไม่เต้นนะก็เต้นไปก่อน
อุ้ยเต้นดีมากเลย
วันนี้ไม่ได้ชาร์จแบตมาโอ้ยดูซิลูกหลานเยอะไปหมดฉันปวดหัวไปหมดแล้วนะพี่
นี่ ทุกวันนี้เราเป็นอาชีพแม่ค้าขายของ
ใช่
พี่นะต้องไปช่วยพี่ซ่อนกินเขาขายของทุกวันว่าแต่เองเถอะสารพี
จ้ะ
เอาเวลาไปทำอะไรเนี่ยแทนที่จะไปช่วยกันขายของเนี่ยไม่
เอ้า
ใช่
สงสารพี่ซ่อนกินบ้างหรือไงฮะ
ฉันโตเป็นสาวแล้วฉันก็ต้องมีคงมีแควนกับเขาบ้างไหมใช่
อันเนี้ยนะเข้าใจ
ก็ฉันเนี่ยเป็นคนสวยแต่งตัวสวยขนาดนี้ไม่ให้ฉันไปหาผู้ชายได้หรอ
ใช่
เดี๋ยวจะมามีแฟนอะไรกันใครเป็นแฟนเธอจ้าสารพี
อ่ะ
โอ้ยใครคะใครคะ
พี่ทาราไงเออ
ตายแล้วนี่
ทำไม
พี่ทารานะเขาจะชอบเธอเป็นไปไม่ได้หรอก
ทำไม
อุ้ยผู้หญิงในหมู่บ้านก็เยอะแยะเขาไม่มาหลงรักเธอหรอกฉันบอกเลยตัดใจซะ
นี่พี่ สารพีเขาก็โตเป็นสาวเขามีความรัก
เออ
พี่ไม่ต้องไปว่าเขาเลยนะ
ถูก
เอาล่ะเอาล่ะทุกคนไม่ต้องเถียงกันวันนี้เราจะต้องไปขายของแล้วไปช่วยพี่ซ่อนกลิ่น
พี่จะไปเหรอ
จะไปขายของ
จริงๆอ่ะฉันก็ตั้งใจจะไปช่วยพี่ขายของแล้วนะวันนี้
ทำไมกัน
แต่ว่าพอดีว่าฉันตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปหาพี่ทาราเดี๋ยวถ้าหากว่าฉันไปหาพี่ทาราเสร็จแล้วฉันจะกลับมาช่วยพี่ขายของนะ
อ้าว
ฉันไปก่อนจ้า
จะไปเลยเหรอ
จ้าหนูไปก่อนจะมา
รีบกลับมานะจ๊ะพี่สารพี
แหม
เห็นไหม
ทีเรื่องผู้ชายอย่างนี้นะไวฉันนะสารพี เอางี้นะพวกเราเดี๋ยวไปช่วยกันตั้งร้านกันดีกว่า
ไปเลยไปเลย
ไปแล้วไป